Welcome back to my YouTube channel, The 2025 Toyota Tacoma is one of the most highly anticipated midsize pickup truck of the year, and it's easy to see why. Toyota has redesigned this truck from the ground up, giving it a bolder and more muscular appearance while also packing in modern technology and improved performance. From the moment you see it, the new Tacoma makes a strong statement with its rugged design. เดอร์ฟรอนด์เอ็นฟีเจอร์เอลากเกอร์มองแอคเรทีฟพรีว like ิดทาร์ฟเลทเทสไลท์ที่ที่เป็นเอกคอมเมนดิ้งพรีเซนต์ออนเดอะโรดเดอร์สก็อตเทสฮูดไลท์แอนด์ไวส์สแตนด์เมกเดอร์ทรัพย์ลุกโถดันเอฟเวอร์ไวน์นิววิวดีไซน์แอนด์ไฟฟ์เฟนเดอร์เอมฟัซไซด์อีทออฟโรดคาปาบริลิตี้โตโยต้าอัลซออินโทรดีเอเรนออฟทรีมวิดยูนิคอเอ็กเทียร์ทัชเชสฟรอมสปอร์ตเอสกรีดออริเอนเตดลุกทูฮัทสำออฟโรดสไตล์ไลท์เดอะทีอาร์ดีโปรวิชคั ดับอินไซด์และคุณจะได้รับทราบว่าโตโยต้าปรับปรุงห้องโดยสารอย่างไรภายในรู้สึกหรูหราและสะดวกสบายด้วยวัสดุคุณภาพสูงและใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบข้อมูลนำทางอยู่ตรงกลางรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แ and ละ Android Auto เป็นมาตรฐานพร้อมระบบเสียงอัลตรอนิคส์เพื่อการขับขี่ที่สนุกสนานขึ้นขึ้นอยู่กับรุ่นคุณสามารถได้เบาะนั่งรุ่นสูง เอดิจิทัลไดรเวอร์ดิสเพลย์และอีเวนต์เอพานอรามิกซันรูฟทิวเวิร์นเดอร์เทเบิลเอมอร์พรีเมียมและสปาร์ชเชสฟิลด์เดอะเรียซีแท้ฟินเรดิไซด์สำหรับเบเตอร์คอมฟอร์ตและสปอร์ตออฟชั่นแท้ฟินอินฟอสทูเมคอตัลโกมามอร์พรีทิเคิลสำหรับเดลิยูส์แอสเวลแอสลองทริปอันเดอร์เดอะฟูตโตโยต้าออฟเฟอร์เซเวอเรอลเอนจินช้อยทูบาลานพลังและเอฟฟิเชนซี The 2025 Tacoma come with a turbocharged 2.4L 4-cylinder engine that deliver impressive torque and strong towing capability making it more powerful than the a l t g o i n V6 in many situations For those who want even more Toyota offer the I-Force Max Hybrid Power Train combining turbo power with electric assistance for higher horsepower in s t a n t torque and improve fuel economy This makes the Tacoma not just ruck j e s บัตเอาโซ่เหมาะเอฟฟิเชนต์และบีฟอร์ออฟโรดเอ็นทุสเซียสจะซาบเพอร์เซียต์แอดวานซ์ซูฟเวนชั่นเซตอัพล็อกกิ่งดิเฟอเรนเชียลคลอดคอนโทรลแอนด์เทเรนโมเดสม์ดันเมคแท็กคลิ่งทัพเพลียเอเชียแดนเอฟเวอร์ออนเดอะโรดเดอะตากโคม่าไรซ์สมูทเตอร์ตั้งทูเอ็นิวแพลตฟอร์มดันอิมโพรเวสแฮนดิ้งแอนด์ไรซ์คอมฟอร์ทเว้นอิดคัมทูไพร์เดอะสองพันยี่สิบห้าตากโคม่าออฟเฟอร์เอไวร์เรนต์เดพเพนดิงออนเดอะทรีมแอนด์คอนฟิกูเรชั่น เดอะเบส์โมเดลสตาร์ทอัลราวเดอะมิดโลคสามหมื่นดอลลาร์เรนท์ทีฟวิงบูยเยอร์เอโซลิดเอนทรีพอยท์วิดเอเซนเชียลฟีเจอร์ไวไฮเออร์ทรีมไลน์เดอะทีอาร์ดีโปรอลิมิเต็ดแคนพุชไพรซ์เซสโครเซอร์ทูห้าหมื่นห้าพันดอลลาร์ออร์มอลคอนซีเดอร์ริ่งเดอะเลเวลออฟเพอร์ฟอร์แมนซ์เทคโนโลยีแอนดูรับบิลิตี้โตโยต้าแฮสแพคเกจอินทูดิสครับอีดเดลิเวอร์สตรองวัลูฟอร์มันนี่อินเอเวอรี่คอมเพตติฟแมร์เก็ตเดอะสองพันยี่สิบห้าโตโยต้าตากโฮมาอีสบิวทูม Whether you're looking for a daily commuter, a family adventure vehicle, or a series of road machine.